สี่ สมุนไพรหาง่ายช่วยบำรุงตับ หลายๆคนคงเคยได้ยินมาบ้างแล้วว่า เมื่อตับดี สุขภาพต่างๆก็ดีตามไปด้วย ทางที่ดีเราควรฟื้นฟูตับแบบค่อยเป็นค่อยไป และวิธีที่ใช้ก็คือ การรับประทานอาหารนี่เอง สี่ สมุนไพรช่วยบำรุงตับ มีดังนี้ครับ หนึ่ง ขมิ้นชัน สมุนไพรช่วยบำรุงตับ ถ้าต้องการขับพิษออกจากตับ ขมิ้นชันคือคำตอบที่ตรงใจที่สุด นอกจากช่วยขับพิษสะสมในตับแล้ว สรรพคุณของขมิ้นชันยังช่วยบำรุงฟื้นฟู และล้างสารพิษออกจากตับได้ เราสามารถเลือกรับประทานขมิ้นชันแบบแคปซูลก่อนนอน เพื่อบำรุงตับ และควรกินวันละ ห้าพัน ถึง แปดพัน มิลลิกรัมต่อวัน สอง เกากี้ สมุนไพรช่วยบำรุงตับ ขึ้นชื่อว่าเป็นสุดยอดของแหล่งสารอาหาร ประโยชน์ของเกากี้ ไม่สามารถบรรยายตรงนี้ได้ครบ เอาเป็นว่าช่วยป้องกันไขมันพอกตับ ช่วยให้ตับทำงานได้ดีขึ้น สามารถรับประทานได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นต้มชาดื่ม ปรุงเป็นโจ้กอ หรือนำไปเป็นส่วนผสมของแกง ต้มจืด เครื่องตุ๋นยาจีนเป็นต้น สาม กระเทียม สมุนไพรช่วยบำรุงตับ เนื่องจากกระเทียมมีสรรพคุณช่วยกระตุ้นให้ตับผลิตเอนไซม์ตัวที่ช่วยขับสารพิษออกไป อีกทั้งกระเทียมยังมีสารอัลลิซิน และซีลีเนียม สององค์ประกอบนี้เป็นส่วนสำคัญจากธรรมชาติ ที่ช่วยดีท็อกพิษตับออกไปอย่างเป็นธรรมชาติ สี่ มะขามป้อม สมุนไพรช่วยบำรุงตับ รู้หรือไม่ว่ามะขามป้อม มีวิตามินซีมากกว่าแอปเปิลถึง หนึ่งร้อยหกสิบ เท่า ซึ่งวิตามินซีในมะขามป้อม จะช่วยรักษาอาการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบบี ป้องกันการเกิดพิษโลหะหนักในตับ และลดความเสี่ยงโรคมะเร็งตับได้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บสุขภาพ ขอบคุณที่ติดตามฟัง เนื้อหาสาระจากช่อง luktungclub นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ